สวัสดีครับ
พ่อทูล Family Farm ค่ะ ไก่จ้า สวัสดีจ้า เช้านี้พ่อกับแม่พากันไป งานศพอีกแล้วพี่น้องฝากผู้ ปูตายจ้าปูเสีย ก็เลยเหลือแต่ไก่กับไอ้กิบฮอสอนอยู่สองคน ยายเอาลูกให้ พ่อเราสางใบลงมือเช้า พ่อมาฮอไว้แล้วก็ไปวังหันนี่จ้าวัง7 โมงเช้า อันนี้พ่อกับแม่เฮ็ดไว้มื้อเช้า ห่อเบอร์4จ้านี่เบอร์4นี่พ่วมไง Baby come make ที่นี่ this here big เนี่ย come big make here ที่นี่ big เออ นั่นแหละเขา เอ๊ะ put like this แหละ put big นี่แหละ good Take go up เออ take up good เลย นั่นแหละ เออ มะม่วงเบอร์4ประมาณกุมภาหรือมีนา มีนาจ้ะมีนาออกมองออกตอนรุ่นนี้ก็สิกุมภา รุ่นหน่อยก็นี่ก็สิมีนาก็สิเป็นแล้วก็มีนาต้นเดือนมีนาก็งานมะม่วงแฟจ้ะ เฮาบ่ได้ไปขายยากหรอกจ้ะอันยามมะม่วงมันอันเฮาเอาออก มีรถมาเอาถึงที่เลยจ้ะมีแต่เก็บเก็บเก็บขายอย่างเดียวจ้ะ Why I to make I think you not see. เอาเขาให้ม้าหน่อยไก่มากินเขามันเบิด เอาม้าหน่อยมาเลี้ยง3ตัว แดเนียล เนี่ยสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ ออนซ่อนบ่จ้าออนซ่อนบ่ บักม่วง นะ สิพาเมือง แม่เฮ็ดไว้เมื่อเช้าก่อนไปสอยลงมา มื้อนี้ได้ลังหนึ่งแล้วหมู่บ้านได้3ลังจ้ะ เป็นรายวันให้เจ้าของในโตไปนำ ไปไหนไปไหน เอิ้นพี่น้องมากินบักม่วงแล้ว
พี่น้องมา กินผักเมือง
มาหาแดเนียลแล้วครับมาเร็ว
มาหนาแต่เนี่ย เนี่ย
ครับ ป๊าป๊าห่ออยู่ ห่อบากม่วง
เมือง เมืองสีขาว
รองเท้ากับว่าใส่ไปใส่รองเท้าก่อน ไปใส่รองเท้าเลยมึงแน่พี่น้อง ใส่ให้เราก็ถอดทิมได้นี่จ้ะ เอ้ย บอกเลขได้ตัวใด
083
โอ้083
083
กำลังหัดเบาบอกแต่มือบ้านแล้ว ออกแท้บ่
ตา
ออกแท้เลยบอกก่อนบอกก่อน ออกตัวใดบอกก่อน
สาม
โอ้
Put or take out.
ไหน พูด take out up อะ
Dane,
take เลย
Dane,
small
ไปไป
แล้วเนี่ยลงมาลงมาอย่าขึ้นไปน้ำประปามึงดู
ไป
มันไปปีนขั้นใดดื้อเนี่ยลงมาเลย
บ้า
อย่าผืนไปลูกพี่มาหาแม่พี่เร็ว
มาหาแม่
ไปเอารองเท้ามาใส่ก่อนต่ออย่าไปเฮ็ดโกบกม่วงสิฮักอย่าไปเฮ็ดมันสิฮักคันแม่บอกขนาดออกมาเร็วบอกอู้อู้สิมากัดเด้บ่ได้ไปเอาบุญอยู่วัดน้ำเด้บ่ได้ไปเอาบุญน้ำเด้
บัวหนักบัวหนักเอาบุญนั่นจ้ะ
นั่นแหล้วเอายากบ่ได้เอาบุญน้ำเด้
บัวหนักเอาบุญปูปลาจ้ะ
ครับเอายากบ่ได้เอาบุญอยู่วัดเด้อครับ อันนี้ด้วยนะ
บัวหนัก
เนี่ยเบบี้
เอา
small up อยู่ที่นี่ back side นี่
นี่
ใช่แดแดก็ take here take back side เนี่ย
เดี๋ยว
ใช่โอน take เนี่ยนี่ก็ small back side back side เนี่ย take ใช่
เดี๋ยว
ใช่ใช่ small small เอาออกไปเลยครับมาแล้วแล้วเนี่ยออกมาไม่ต้องไปอยู่ใกล้ ให้ป้าป๋า